สวัสดีครับฟูวันนี้เรามาเที่ยวที่ตลาดกันนะครับ ขนมแปลกชุมชนขนมแปลก
สวัสดีครับ ผมชื่อว่า FC วันนี้ผมมาเป็นเพื่อนของเขาครับ
เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ
ชิงชงหัวปิ้งเที่ยวเร่งจะมากินตุ๊กเดียวกันนะครับผม
ใช่ครับ วันนี้นี่ครับเดินเข้าร้านเลยครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบเรียบง่ายนะครับ
ใช่ครับวันนี้ฝนตกใส่หน้าผมเกือบตายห่าครับ
มีเจ้านายจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำ FC ก็กินก๋วยเตี๋ยวน้ำ
วันนี้
โอเลี้ยงอร่อยมากครับ
ดุดันมันช่างคุ้มไก่
นะครับ
อยู่ที่มาเลเซีย
ที่
แต่ยังน่าเกลียด
นี่นะครับก็
กินป๊อปคอร์นยังอร่อยดุดัน
มาเที่ยวโอเอซิสนะครับ ก็คือเป็นสวนสัตว์ใต้น้ำนะครับนี่
และกินไก่แต่ผมไม่กินแต่ผมกินแต่ปูปลาร้า
กินปูปลาร้านะครับ FC กินปูปลาร้า แต่เจ้านายกินแต่ไก่นะครับ แล้วก็ส้มตำด้วย นี่ อร่อยมากๆเลยครับ
ผมกินจนหมดจำกันเดียวผมไม่รู้จะมาให้ใครกินต่อเดียวผมคือลูฟี่
นี่ครับ อันนี้ไปเที่ยวที่ ปาวานนะครับ ไม่
ผมไปพิพิธภัณฑ์ที่มีปลาหลายชนิดมันเกือบกัดผม
ไม่เกี่ยวกันนะครับมันเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
มันโมครับมันโม
นี่นะครับก็
และผมก็ไปซื้อปลาเน่าที่ร้านหนึ่งนะครับ ผมก็ลองไปขายแต่มันมีความเหม็นหึงมากทำให้ปลาไม่แดกตัวหนึ่งเลยครับ ปลาไม่มีปลาแดกและปลามันก็บอกว่าเลือกกินมากแล้วก็ไปและต่อไป
ปลาเลือกกินมากนะครับ นี่
เมื่อไม่กี่นาที แล้วผมกับเพื่อนก็แกล้งไปเอา
นะครับก็ต่อเลยนะครับ อันนี้เจ้านายมากินกุ้ง แล้วก็กินหมึกนะครับ
อันนี้ก็คือผมเวอร์ชันในนี้ ผมกินอย่างอร่อยครับและมีความ ไอ้นี่ด้วยนะครับมีความเลอะปากเลอะฟัน
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นหมึกนะครับหมึกช็อต
ใช่หมึกช็อตราคาตัวละ89 บาทครับ
เจ้านายก็ได้กินอสุจิปลาด้วยนะครับ
ใช่ครับ กินแล้วเพื่อนผมก็โดนไข่มันเล่นงานและตอนนี้อยู่กับที่ร้านบิงซูผมกินบิงซูคนเดียวเกือบหมด
นี่นะครับ
แล้วผมก็แพ้กับมันและเพื่อนผมก็กินแต่กินน้อยกว่าผล
จนหมด กินหมดเลยนะ
นิดนึง ใช่
ใช่